สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนบ่ายพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาหกห้าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องจะ เอาแนวทางตัวเลขฮานอยลาวของน้องหนูดีฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ แนวทางตัวเลขฮานอยของน้องเพิ่นเข้าสองน้อยพี่น้องค่ะ เข้าหกสามกับแปดหกเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามกะ สิโชคสิมานกันอยู่ดอกเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ใส่ได้ซอยได้ ค่ะ พริกน้ำปลาปลาทูเนาะพี่น้องเศรษฐกิจย่ำแย่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคเด้อพี่น้องค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะพี่น้องค่ะแชร์ออกไปค่ะ ให้ทางช่องใดมีกำลังใจตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ทางช่องเดินทางมา หนองคายพี่น้องค่ะก็เลยเจ้าแนวทางตัวเลขลาวฮานอยของน้องหนูดีฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ทางใดก็ทักทายพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้องค่ะ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกับสำหรับแนวทางตัวเลขของน้องเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ คนใดโชคคนใดมาแน่นอนก็คำคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมีโชคมีมานทางช่องก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อพี่น้องค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของน้องเพิ่นกาหลุดมาหลายมือเนาะค่ะทางช่องก็บ่ได้ลงคลิปหลายมือเพราะว่า แนวทางตัวเลขของน้องเพิ่นหลุดทางช่องก็เลยบ่อยากเอาลงเพราะว่าลงไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลงทุนกะ มันบ่เข้าก็บ่อยากให้เสียเงินเสียทองกันเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางช่องเอามาลงกะ ตามคาดหมายพี่น้องค่ะแตกเนาะค่ะเขาสองน้อยเขาหกสามกับแปดหกค่ะ ค่ะจังไดมื้อนี้กะ รอพี่น้องค่ะพูดคุยทักทายกันก่อนเนาะค่ะสิบนาทีพี่น้องค่ะค่อยสิลงห่านได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยของน้องเพิ่นมื้อนี้ทางช่องกะ ได้มาแล้วล่ะพี่น้องค่ะ แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยทางบ้านบ่มีฝนสองมือแล้ว แดดฮ้อนเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอ่อ ซึ่งแนวทางตัวเลขมื้อนี้มีน้อยมีลาวเนาะค่ะ ค่ะ พาชม อ่าในเมืองพี่น้องค่ะมาในเมืองทำธุระในเมืองหนองคายค่ะ แดดฮ้อนคักพี่น้อง ฝนเศร้าตกกระแดดบานนี้ ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าแจ้งจางปางงามบันหยังมันแดดพี่น้อง ค่ะสำหรับฮานอยลาวของน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ น้องเพิ่นก็ว่าเขาอีดอกว่าสั่นมื้อนี้ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนรอคอยก็ เตรียมตัวประกาศพี่น้องจดค่ะบ่จดก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาพี่น้องภาพภาชมบรรยากาศก่อนพี่น้องค่ะค่ะเวลาสิบนาทีค่ะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แอดมินก็จังหยังดอกเลื่อยเปื่อยนี่พัจวายาวากันเด้อพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆทางช่องทำเวลาให้ได้สิบนาทีค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเขามาเป็นกำลังแรงใจ มาติดตามกดไลค์กดแชร์บ่ขำโฆษณาทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบคุณขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามความเคลื่อนไหวของทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ค่ะ เตรียมปากกาค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของน้องหนูดีมือนี้เนาะค่ะเดี๋ยวได้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ น้อยวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ แดดส่องบ่เนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องหามุมก่อนค่ะ ค่ะสำหรับฮานอยน้องหนูดีสินชัยมือนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะยี่สิบเก้าสิงหาหกห้าเนาะค่ะ รถแล่นพี่น้องกะขอโทษขออภัยมันสั่นๆเนี่ยเนาะค่ะ สำหรับฮานอยน้องหนูดีมือนี้ห้า หกสองกับสี่สามรูดไปที่หกกับสี่เนาะค่ะ ส่วนลาว เจ็ดสองศูนย์กับห้าหกรูดไปที่สองกับหกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขฮานอยลาวของน้องหนูดีสินชัยมือนี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางมือนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดคัดกับพานเนาะค่ะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงพี่น้องค่ะ ใช้สติดีๆก่อนจะลงทุนทุกครั้งเด้อพี่น้องค่ะ เอา ชัดเจนบ่พี่น้อง ค่ะ รถมันแล่นเนาะพี่น้องมันก็เลยสั่นๆเนี่ยนะคะ หาทวนให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางน้องหนูดีสินชัยยี่สิบเก้าสิงหาฮานอย ห้า ห้าหกสองกับสี่สามค่ะ รูดไปที่หกกับสี่ ส่วนลาวเจ็ดสองศูนย์กับห้าหกรูดไปที่สองกับหกเนาะค่ะ เอาพี่น้องค่ะชัดเจนนะคะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดมื้อแลงลงทุนทางช่องกาขออวยพรให้ ซื้อน้อยก็ให้แตกน้อยซื้อลาวก็ให้แตกลาวสองตัวสามตัวเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะให้เฮงๆปังๆกันสู่คู่สู่คนค่ะ มื้อแลงเนาะค่ะ สำหรับฮานอยกับลาวเนาะค่ะมื้อ นี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาพี่น้องค่ะ ค่ะ โอเคนะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ แดดโอ้ยสะออนแดดพี่น้อง โทโทโทแดดคักแดดแน่พี่น้องเลย ยังมาแดดดีแท้ฝนเศร้าตกกระแดดพี่น้องฮ้อน สุดยอดความฮ้อนเลยค่ะมื้อนี้ เอารถรถติดไฟแดงแล้วพี่น้องเดี๋ยวทางช่องจะเอาขึ้นให้อีกเทื่อนึงเนาะ รถมันจะนิ่งเนี่ย ค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ฮานอยหกห้าหกสองสี่สามรูดไปที่หกกับสี่ลาวเจ็ดสองศูนย์กับห้าหกรูดไปที่สองกับหกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะชัดเจนเนาะค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะทำธุระแล้วแล้วค่ะ คลิปนี้กะทางช่องกะสิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านลงทุนก็ให้เฮงให้ปังกันสุขสุขคนมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะ นอยลาวเนาะค่ะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ